หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม และก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ที่ริมทะเลลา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 โอ้โหนี่มุกเก่ามากนะเพื่อนนะเฮ้ยปัดแล้วเฮ้ยได้ปลาเหรอโอ้โหเฮ้ยจุ๊บอืมเป็นไงเป็นไงฝีมือปลาแซลมอนโอ้แต่ว่าฉันได้หนึ่งอย่างนะเพื่อนนะเฮ้ยได้อะไรมาดูในกระดาษนี่เพื่อนนั่นอะไรฮะเฮ้ย อะไรอะมองไม่เห็นเลยอะ อ่างั้นอ่านให้ฟังนะเออลายในในกระดาษที่บอกเลยอืมร้านน้ำยาเปิดใหม่แล้วสามารถมาลองชิมได้ที่ร้านเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนฮะ นี่ต้องเอาใบปลิวมาทิ้งขยะในแม่น้ำเนี่ยโหพวกนี้มันแย่จริงเลยนะนุ๊บนะเออแย่มากเลยคนตกปลาอยู่นี่แต่ขยะเฉยเฮ้ย แล้วน่าจะไปลองปะล่ะฮะ อืมน้ำยาอืม แล้วมันแบบว่าเป็นน้ำยาแบบไหนอะรู้สึกเป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้เพื่อนลองไปลองกินไหมก็น่าสนใจนะเพื่อนนะแต่ว่าเราไม่มีเงินเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยง เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยน่าจะเลี้ยงจริงเหรอนุ๊บเออจริงๆนะสาบานตอนนั้นสาบานตอนหน้าทะเลเลยโอ้ขนาดนั้นเลยโอ้โหเดี๋ยวขอปลาแล้วเนี่ยแหม โอเคงั้นนายเลี้ยงนะงั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่ร้านกันนะเพื่อนนะเออเออโอเคโอเคได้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  เออมันหนาน้ำยาเนี่ยว่าเฮ้ยปลาตกเลยเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยโอเคปลาสองสามตัวก็ยังพอได้ตั้งสี่ห้าเหรียญแม่สุดยอดเลยเอาละในน้ำน้ำที่บอกเฮ้ย น้ำได้ปะเฮ้ยเพื่อนอันนี้เพื่อนอันนี้เลยโอ้ยน้ำมันเนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกเอาไปแกเอ้ยนี่ทางเลยนี่คนเขาจะขายน้ำอะไร อ๋อสวัสดีครับสนใจรับน้ำขายยาไหมครับฮะเดี๋ยวนะนุ๊บอันนี้ไม่น้ำเนี่ยร้านน้ำยาเพื่อนน้ำยาเหรอเฮ้ยแล้วมีสรรพคุณปะเนี่ยเดี๋ยวลองกินเดี๋ยวก็รู้นะ เอ้ยหยิบแล้วเพื่อนฉันจ่ายแล้วโอเคได้เลยเดี๋ยวชิมสิ หนึ่งที อืมเป็นไงรสชาติ อืม อืม นี่มันน้ำสตรอเบอรี่นี่หว่าอ้าวก็ใช่ไงน้ำยารสสตรอเบอรี่ เออใช่แล้วเออนะอร่อยไหมโถเอ้ยนึกว่าน้ำยาให้แบบกินแล้วแบบมีแบบสรรพคุณอะไรต่างๆไงช่วยแบบแก้ปวดแก้ปวดหลังอะไรเงี้ยโอ้โหน้ำยานั่นต้องทำพิเศษนะเพื่อนนะร้านอย่างงี้ขายราคาถูกก็โอเคนะเพื่อนนะ เออใช่ใช่ใช่ลุงก็ทำเพื่อความอร่อยนะโถ่เอ้ยอุตส่าห์จะจะแก้อาการปวดหลังได้สิโถ่เอ้ยตั้งปวดตกปางวันปวดหลังเลยฮะนุ๊บอ๋ออย่างนั้นเหรอน่าสงสารจริงเพื่อนฉันเนี่ยเออควรสงสารตั้งนานแล้วเอ้ย นายกินรสอะไรอ่ะ อ่าฉันกินรสเอ่อแอปเปิลแอปเปิล ได้นะเฮ้ยถ้าเราทำร้านยาเข้ามาเองนั่นก็ดีสิเนี่ยเฮ้ยอยากทำเหรอ เออ ก็อยากทำนะแล้วแล้วไงต่อเฮ้ยเพื่อน ถ้านายอยากทำแล้วก็นะแต่ฉันจะตั้งร้านเองเฮ้ยเอาจริงนี่นุ๊บนี่เอาจริงเหรอเออเอาจริงเอาจริงเดี๋ยวฉันจะทำร้านให้นายเลยว้าวเฮ้ยร้านให้นะนายทำให้ฉันเนี่ยว้าวเฮ้ย นี่อย่าทำยาวนานเนี่ยแล้วว่าทำยังไงยา เอ่อ Google โอ้โห Google บ้าอะไรมันต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญสิผู้เชี่ยวชาญอ่ะ เออเอาไปว่านะเดี๋ยวฉันทำภายในเองกันนะโอเคไหมแล้วนายก็ไปทำการตามหาวัตถุดิบนะ เฮ้ยทำดีเดี๋ยวเห็นฉันเป็นโทริโกะแล้วไงนักล่าวัตถุดิบมาเออก็ก็ชื่อโทริโทริเอิร์ธโอ้โหโทริโกะโทริเอิร์ธบ้าเปล่าโอเคได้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 ถ้าอยากให้ฉันตรงนั้นได้ได้นุ๊บได้โอเคเดี๋ยวฉันสร้างบ้านสวยสุดที่ทำได้เพื่อนนะ รับรองลูกค้าต้องติดใจงอมแงมไม่เลย ยารักษาโรคนะไม่ใช่ยางั้นเออนะเพื่อนไม่ใช่ยางั้นนะเชื่อฉันเถอะเพื่อนนะ อืม โอเคโอเคงั้นระหว่างทางฉันไปถามเลยว่ายาทำยังไงนะอ๋อโอเคได้เลยเพื่อนนะสู้ๆโอเคโอเค เดี๋ยวได้รู้ว่าร้านยาฉันมันเจ๋งแค่ไหนไอของปลอมอะไรลุงทวีตอะไรลุงแค่ขายน้ำสตรอเบอรี่เออนะลุงฮี
Two thousand years later.
เขาคุณมาอุดหนุนครับเออครับครับเฮ้ยนิวสาวออกไปเตรียมตัวเพื่อเราวัตถุดิบเลยเนี่ยชุดเกาะก็โอ้ยเงินหมดตัวแล้วเนี่ยเอ้ย ใส่อดกินข้าวหลายมื้อเลยแต่ก็จะว่าเพื่อร้านยาของเราเฮ้ย จากนั้นเราถามเนี่ยเราต้องการไปฆ่าแมงมุมนะแล้วก็ต้องไปตามหาเอ่อวัตถุดิบที่นรกว่าแต่ นรกไปไงวะเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะอืม ว่าแต่พี่พี่เอามาไงน้องเออพี่พี่พอรู้ว่าแมงมุมยักษ์ไหมพี่แมงมุมยักษ์เหรอเฮ้ยน้องจะสู้เหรอเฮ้ยเอาจริงเหรอน้องเออมันมันขนาดนั้นเลยพี่มันโหดมากเลยนะเฮ้ย งั้นผมต้องลองเลยพี่ระวังนะน้องโอเคพี่ได้เลย มันจะใจไหนขนาดนั้นเชียววะฮะเจ้าไอ้มุมนั่นน่ะเฮ้ย เอาละเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยน้ำมัน น้ำมันพืชจากนรกนี่นะแล้วมันมาอยู่บนนี้วะเนี่ยเฮ้ย แสดงว่ามันต้องเป็นรังของแมงมุมแน่ๆเลยเฮ้ย ต้องใช่แน่ใช่แน่หวังโหตาแดงก่ำเลยแมงมุมยักษ์น้ำมันใหญ่กว่าปกติ โอ้โหจะสองสามเท่าเนี่ยเฮ้ย เอาละรังของเรา ทุบมันให้เละเลยเอาละ เฮ้ย แมงมุมไอ้มันหน้าตูด โอ้ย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 แรงแรงแรง แมงมุมหรือเป็ดเนี่ยเฮ้ยแมงมุมหรือเป็ดอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอีกแน่เฮ้ย จะเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ไตไตไต โอ้โหโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคตีตีกลับนี่เนี่ย นี่นี่เนี่ย <laughs> ถึงจังวะ นี่เนี่ยเฮ้ย โอ้ย ยังไงดวงตามุมแมงมุมดิเออแมงมุมอะไรโอเคอุ้ยแล้วสโตนทองโอ้ย เฮ้ยผมต้องว่ามันจะเกิดดิอะโถเฮ้ยต้องรีบแล้วนี่ทิ้งเลยรู้โอ้ยโอเคโอเค เก็บเก็บจ้าเก็บอืม รีบกดด่วนเลยกดด่วนเลยนี้โอเคปลุกด้วยเพื่อนแล้วกลับมาอีกรอบนึงนะ จะรู้ว่าเราแข็งแกร่งขึ้นนี่ แต่ว่าตอนนี้ต้องเอายาก่อน ถ้าเรามียาเราก็โอ้ยเราจะแบบช่วยอาการปวดหลังโอ้ยปวดหลัง <laughs> สงสัยนั่งข้างคอมนานเกินไปปวดหลังเลยโอเคไปเลยแต่ว่าเราต้องเอานี่กลับไปก่อนแล้วก็ต้องปลูกด้วย เพื่อให้มันไม่สูญพันธุ์ต่อไปแต่ว่าต้องรีบไปละเดี๋ยวมันจะตื่นก่อนเอ้ยจุ๊บไปแล้วครับไปอยู่แล้วครับอุ้ยโอ้ยโอเค ขอโทษนะแมงมุมน้อยเฮ้ยน้อยบ้าไอตัวอย่ามาเริ่มเทิมเลยโอเค อ่ะทีนี้เราก็ได้แล้วนะเฮ้ยแต่ว่าเราค้างยังเลยแตงโมใช่ต้องการแตงโมเพื่อไปทำแตงโมทองเพราะแต่แตงโมมันคงไม่มีอะไรตกแตงโมมาหานี่มั้ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ แตงโมมาซัดอย่างนี้เอ้ยแต่ก็โอเคเลยนี่เนี่ยนี่ตีตีนี่ผ่าแตงโมผ่าแตงโมว้าว เฮ้ย แตงโมนี่อือหือ ว่าแต่มันมันต้องมีอะไรแน่เลย แตงโมหล่นหล่นน้ำเลยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะเอ้ย มันจะมี พายุแตงโมมาเนี่ยพัดแตงโมไปชายฝั่งกันเหรอบ้าเปล่าแต่ก็โอเคอยู่ เหลือเก็บไว้กินแล้วแม่ เอาละ วัตถุดิบพร้อมแล้วอืมเอาละที่เหลือก็แค่ล้างสิเนี่ยเอาทองเป็นโกนักเก็ต อ่าเอาไปทำแตงโมทองคำนั่นเองเออเนี่ย เอ๊ะทำไงเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะทำยังไงอะ เอ๊ะ แต่ชาติเลยนะ ต้องมีกล่องคราฟด้วยโอ้ย หวังว่าไอ้นูคงทำร้านเสร็จแล้วมั้งเนี่ยอืม ระหว่างกลับบ้านเออเอาไม้สักก้อนดีกว่าจะไปทำแตงโมแตงโมทองคำนี่แน่ เอาล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันร้านใช่ไหมเนี่ยโอ้โหร้านสภาพดินเร่เข้ามาเร่เข้ามาเฮ้ย นุบเอามาอย่างไงเพื่อนเป็นไงร้านสวยเพื่อนโอ้โหถามว่าสวยไหม โอ้โหเป็นไงเพื่อนสร้างในงบที่เราที่มีเป็นไงสวยไหม โอ้โห ดีใจเพื่อนโอ้โห ร้านหรือเชี่ยวเนี่ยโอ้โหแม่งนี่กับถังขยะเอ้ยอย่าพูดอย่างนี้เพื่อนนี่งบที่เราสร้างมันนะ เสียใจโอ้ยแต่ว่าอย่างน้อยนะก็มีนี่เนี่ยแน่นอนฉันเอางบนี้ไปซื้อหมดฉันก็เลยไม่มีงบสร้างบ้านเลยต้องเอามาทำนี่ไงโอ้นุ๊บขอกอทีเมื่อกี้ดาวขยะเลยโอ้ตบปากแตกเลยขอโทษ เอาละ เอามาดิบด้วยโอเคต้องเตรียมส่วนผสมยาแล้วเนี่ยส่วนผสมยาใช่แล้วเอาละเดี๋ยวนะเออแอปเปิลทองอ้ายังไง ว้าวใช้เยอะเดี๋ยวคิดเนี่ยไม่เป็นไร ได้อีกห้าพอดีเป๊ะเลยทึบ เอาละเริ่มการผสมเลยกันนะต่อไปก็ต้องเอานี่ ตรงตามไปมุมถ้าเราถามจากชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยถ้าเราผสมนี่มันมาเออใช่วะ ใช่ปะเออยังไงนะ มันต้องผสมยังไงฉันไม่รู้กันนะเพื่อน เอ๊ะเธอวอร์มันผสมยังไงเฮ้ยเออโอเคครับว่าเดี๋ยวโอเคตั้งน้ำ คำพูดเหมือนคุณๆเนี่ย จากนั้นก็ใส่ลงไป โชยเล่เนี่ย ไม่ใช่โชยเล่เฟ้ย เอาล่ะเออนี่ใส่ผมไงเออรอมั่วๆเดี๋ยวได้มั้งเฮ้ยโถเอ้ยลืมได้ไงเนี่ยฮะลืมเลยเพื่อนว่าที่สำคัญโถเอ้ยมันต้องมีน้ำตาลแล้วก็เห็ดน้ำตาลด้วยโถเอ้ย น้ำไม่ถึงนี่ใช่เพื่อนเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอ้อยกับโอ้ โอ้ยนุบแน่นอนว่าฉันเก็บไว้ให้นายเพื่อนนะเพิ่มตามความฝันของนายไงเพื่อนโอ้โหน้ำตาแทบไหลโอ้ยขอบคุณมากนุบ อาจจะไม่ให้นายเสียเปล่านุบเอ้ยชุบอืม น้ำตาลเครื่องเทศไม่ใช่แล้ว โอเคกลายเป็นนี่ไงเอ้ยสวยเลย แต่ว่าจะมาทำไมเนี่ยในเมื่อเราทำยาฟื้นฟูเออนั่นดิอ่ะโอเคเผื่อไว้ก็ได้อะโอเค เอาเอ่อไอ้ blaze powder ใส่ไป อันนึงปุ๊บโอเค แล้วก็เอาเอ่อ nether wart ใส่ไป โอเคเอาละ โอ้โห ตึงๆเลยนะโอ้โหตึงเลยเอาละแล้วก็เอานี่เลยอีก เฮ้ยได้แล้วนุบได้แล้วเหรอโอ้โห เอาที่ตัวมันโอ้โหถ้าเรามี gunpowder ก็คงการยาคนเนี้ยเอ้ย เฮ้ย ในสุดแล้วก็สำเร็จด้วยการยาเฮ้ยเฮ้ยนุบสองสองไหนชิมนี่ เฮ้ยเป็นไรนุบเป็นไร เฮ้ยเป็นไรเป็นไรนุบเร็วนะโอ้รู้สึกสดชื่นโอ้โห เดี๋ยวจะทำนายตายนุบนะไม่ตายเพราะโอ้รสชาติมันแบบมันก็จะแบบ ไม่รสเหมือนสตรอเบอรี่เลยเออไม่ใช่สตรอเบอรี่เออแต่ว่านะชิมนี่ เป็นไรเออเป็นไร โอ้ยโอ้ย หายปวดหลังแล้วอุ้ยโอ้ขนาดเลยเพื่อนนี่มันยาแล้วเนี่ยเฮ้ยของดีจริงดีจริงของดีจริงเออดีรู้ดีจริงแต่ว่านายโอเคไหมเออโอเค มันเกิดใหม่เลยเฮ้ยโอ้ย จะปรุงอีกต้องปรุงอีกปรุงอีก ชีวิต เอาโอเคจะโอ้โห นี่จะกลายนี่เนี่ยจะกลายเป็น master ปรุงยาไงฮะโอ้ปรุงยาทุกอันเลย โอ้เป็นไงเอาเฮ้ยอ๋อ อ๋อลืมใส่ blaze powder โถเอ้ย เอาละใส่เข้าไปฮึบนี่แน่ นี่แน่แล้วก็ใส่แตงโมเข้าไป โอ้โหยาพร้อม เอาละทีนี้นุกอาว่านายช่วยขายนะเออได้เพื่อนนะนะแต่ว่ารายได้เท่าไหร่เลยห้าสิบห้าสิบโอเคไหมสมมติว่านายได้สิบบาทฉันได้ห้าบาทห้าบาทโอเคไหมโอเคตกลงเพื่อนถือว่าเราดีลกันโอเคเพื่อนได้เลยเอาละก็ฝากนะสูตรปรุงยาก็เดี๋ยวเออไม่สิเดี๋ยวฉันเออนี่โอเคงั้นเดี๋ยวฉันปรุงเองนะโหเพื่อนสุดยอดไม่ต้องเสียแรงก็ตูอะไรนะอ๋อเปล่าถึงว่าเดี๋ยวบรรดาเฝ้าร้านแล้วอ๋อ นี่นี่เองนึกว่าแบบจะขี้เกียจอีกแม่ดีมากเพื่อนโอ้ยเกือบแล้วไง เกิดอะไรฮะเกิดอะไรอ๋อเปล่าเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันผิดสูตรเฮ้ยเดี๋ยวผิดสูตรเนี่ย โอเค แล้วน่าจะไปไหนเพื่อนไปทำอะไรนิดนึงอะเพื่อนนะธุระเหรอเวลาอะไรอะ ธุระสำคัญกับปรุงยาเหรอเพื่อน เออนะเดี๋ยวมาหนึ่งโอเคโอเคเอาละโอเคครบแล้วเฮ้ย โอเคเยี่ยมเพื่อนเดี๋ยวฉันฟอร์ไลน์นะได้เลยแล้วขายขวดละอะไรดีอะขวดละสิบเหรียญโอเคไหมโอ้โหถือว่าโอเคนะสามารถรักษาได้ทุกโรคใช่ไหมเพื่อนแน่นอนนะนุ๊กโอเคเดี๋ยวมาตรงนะโอเคได้เลยเพื่อนนะแล้วน่าจะไปไหนอะคือหน้านะฉันน่ะได้ไปเจออาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปนะ ซึ่งเขาอยู่ในป่าใหญ่เราต้องการเงินจำนวนมากนึงนะขอให้นายช่วยขายเยอะๆนะจะได้เอาเงินไปซื้อนะสักทีโอ้โหเพื่อนเพื่อนได้หมดเพื่อน เออไอเรื่องการแบ่งห้าสิบค่อยค่อยว่าได้ไหมโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนะเรื่องรายได้ไม่เป็นไรแต่เรื่องมิตรภาพเราสำคัญกว่าเพื่อนนะโอ้โหคำพูดจะปากแกคำคนบาดใจเหลือเกินแน่นอนเอาละไปแต่เพื่อนนะเพื่อนนะโอเคเลยนุ๊บอืม เอาละในป่าลึกนั้น มีแม่มดรออยู่ โอเคแต่ที่นั้นเราต้องเออใช้เงินจำนวนหนึ่งแต่ว่านะแต่ว่าเออ ป่านี่นี่แล้วแล้วเฮ้ย โอเค อ่ะ ขายไปที่นี้สนใจติดต่อเบอร์โทรนี้ เฮ้ยน้องน้องอ๋อครับพี่พี่ อ๋อน้องทำอะไรน้องอ๋อผมพี่เออพอดีเออผมจะไปเออเจอคนในเนี้ยน้องจะเข้าไปน้องน้องต้องจ่ายเงินนะน้อง ไม่ก็น้องซื้อพื้นที่ไปเออแต่แต่ว่าพี่ผมต้องได้เจอจริงนะพี่อืมงั้นน้องอะไรให้พี่อ่ะเออเอาไงเออเออเอาไงเออ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้หนาวพี่โอ้ยเฝ้าไว้ทุกคืนหนาวมากเลยน้องน้องได้ให้พี่อ่ะเออนี่เลยพี่ อ่าผมมี blaze powder พี่ ถ้าพี่เอาไว้ตรงใกล้ๆตัวเลยพี่พี่จะอุ่นมากๆพี่โอ้จริงเลยน้องโอ้รู้สึกอุ่นขึ้นมาเลยน้องโอ้โหพี่ขอบคุณมากๆน้องนะโอเคน้องเข้าไปเลยโอเคขอบคุณมากพี่โอ้โห ให้ไปแล้วก็อุ่นเลยเนี่ยเอ้ย มีประโยชน์จริงๆเลยเนี่ยเจ้าของนี่แต่ว่า ต้องไปหาแม่มดผู้นั้นให้ได้เออ เฮ้ย พระเจ้าโอ้โห จำจริงเนี่ยเฮ้ยขวดยาไม่มีพี่จุกขวดยาสงสัยโดนเผาแล้วโอ้ เฮ้ย เนี่ยเหรอแม่มดในการปรุงยาเฮ้ยจุ๊บ นี่อะไรไม่รู้เป่าไว้ก่อนเฮ้ยจุ๊บ ฮึบ ว้า เฮ้ยโอเค เออ สวัสดีครับผมครับ อุ้ยอุ้ยตกใจโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาทำอะไร เออคือช่วยรับผมไปสิทธิ์ด้วยครับผม
อย่าไปสิทธิ์ข้าอย่างนั้นนะ
อยากครับผมผมอยากจะเรียนรู้สูตรการปรุงยาที่คุณศึกษาตลอดเลย
ใช่ไหมแม่มุกเลยนะ
เออแล้ว ผมไม่สนผมจะเป็นมดแต่ว่าถ้าคุณช่วยสอนผมเนี่ยผมจะสามารถรักษาคุณได้มั้งนะ
แต่มันอันตรายมากเลยนะ
แล้วผมทำยังไงอ่ะ
อันดับแรกเลยเธอต้องซื้อที่นี่ก่อนนะ
หาซื้อนี่เหรอเออแล้วซื้อนี่แล้วคุณจะอยู่ยังไงอ่ะ
ถ้าเป็นอาจารย์ของเธอนะเธอจะทำอะไรก็ได้นะ
เออก็จริงนะแต่ว่าอาจารย์ แล้วผมไม่สิทธิ์นะ
อืมก็ได้นะแต่ว่าเธอต้องปรุงยาสูตรหนึ่งกับฉันก่อน
ปรุงยาสูตรหนึ่งเหรอ
ใช่ ถ้าเธอปรุงมาสำเร็จแล้วก็ฉันก็จะให้เธอสูตรทุกอย่างกับเธอรวมกระทั่งยาวิเศษด้วย
เฮ้ยจริงเหรอแล้วทำไมถึงเป็นผมทำได้อ่ะ
เธอเห็นเมนูนั่นไหม
อันนี้เหรอ นี่มันเอาเนี่ย
มันเป็นยาสูตรพิเศษถ้าเธอปรุงมันได้แล้วก็ ฉันจะมอบทุกอย่างกับเธอเลยนะจ๊ะเบบี
อืม โอเคเลยแล้วผมยังไงอ่ะ
อ่าฉันต้องไปหาตัวตัวเอง
เอาหาตัวเองกันโถเอ้ยเออโอเคได้เออ โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นนะโอเคผมไปลองปรุงดูได้นะ
ก็ลองดูสิ
โอเคลองดูได้ได้ได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ว่าแต่ตรงนี้ปรุงได้เนี่ยเออโถเอ้ยเออโอเคอันแรกตาพิษนี่ใส่เข้าไป แล้วก็เออ นี่ ยาวิ่งนี่แล้วเนี่ยเออโอ้ย ยาเนี่ยทำยามาเนี่ยเฮ้ย เห็ดเออ เข้าไปโอ้โถเอ้ยเออเดี๋ยวเราเอาใหม่น่าจะปรุงเลือกขวดไอ้โถเอ้ย โอเคเอฟเฟกต์ปกตินี่พิษเข้าไปไม่ได้อีกเหรอเออเอ้ยนี่ไงพิษอ่ะ เฮ้ย ยานี่เออ เดี๋ยวนะถ้าเราทำนี้ก็ เออได้ครับผม
ดีมากเจ้าลูกศิษย์ของฉัน
โอเคยาพิษนี้เออไปเลย
ไอ้ลูกศิษย์เวน
เออ เฮ้ย ระเบิดกายเลยเฮ้ย นี่บอกแล้วว่านี่คือยาวิเศษถ้าเรากินแล้วก็จะได้ความรู้ทั้งหมดเลยโอ้ยดีนะปรุงยาพิษได้ด้วยโอ้ฉลาดจริงเลยตู ยาเนี่ยเฮ้ย เอาเนี่ยโอ้โหพลัง ถ้าเรากินแล้วก็ เราได้ความรู้หมดมากันเหรอเฮ้ย นี่สวยดิ งั้นที่นี่ก็คือของเราสิเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์เลยเลยเอาล่ะถ้าได้ตังค์จากที่นูบขายแล้วก็เราก็จะมาอยู่ที่นี่และปรุงยาอีกมากมายเอาล่ะแต่ว่าขอรับความรู้ไปกันนะ อีป้าอีจะอืม โอ้โห ความรู้ทั้งจักรวาลโอ้โห รังที่หมดแล้วโอ้โหพลัง โอ้ โห สุดยอดเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ไปไหนน้องเดินมาพี่ โอ้พลังสายฟ้า หุย คุณเรากลายไปเอาเบอร์สไตล์เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เฮ้ย พลังมันอือเฮ้ย ไหนซิวยอดขายเป็นไงบ้างเฮ้ยนุ๊บ
เอาว่าเพื่อนเพื่อน
ยอดขายเป็นไงบ้างเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหก็ตามไม่เห็นแล้วเพื่อนนะเขาชอบยามาเลยคนรวยจะซื้อหมดเลยเพื่อนนะ
คนนี้บอกเงินที่ได้อะ
แล้วนายเป็นไรเพื่อน
โอ้ยพอดีว่าฉันน่ะ
อย่าบอกแล้ววันนายพ่ายพลังมานะ
แน่นอนเพื่อนโอ้โหสุดยอดพลังมากเลยเนี่ย
เห็นนี้นั่นก็สามารถปรุงยาทุกรูปแบบว่าที่แน่นอนนุ่มนะแล้วการย้ายบ้านอย่างนุ่มนะโอ้ในศึก overpower มากนะ โอ พี มากๆเพื่อน
เป็นไงโอ้โหเอาล่ะงั้น ฉันจะให้นายคนนี้เลย
โอ้ขอมาเพื่อนไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นธุรกิจร่วมกันนะเพื่อนนะ
โอเคเราจะให้ยืมใหม่เพื่อนนะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ป่าลึกลับไง
ไอ้ป่ามดน่ะนะใช้ต้นตีนตับหรอก
เออน่านะเรียกว่าเพราะว่าแม่มดน่ะมันตายไงล่ะ
โอ้ตายไงเหรอโอ้โหดีเลยมา
ย้ายกว่าเออย้ายกว่า
ป่ะ